กะแล้วคนที่ซื้อไปเป็นสองเยอะแยะเลย
เขาเห็นเชียร์ใส่ด้วยอะไรด้วยละมั้ง
เชียวไงโอเคปะ
ตัวก่อนอาทิตย์ใส่ยังคะ
อะไรนะ
ตัวก่อนอาทิตย์ได้ใส่ยังคะ
ไม่ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวไปทำเรียนทีเดียว
อ๋อเอาไปทำเลน
ไหนให้พี่ขอดู ใหญ่ไปหน่อยใหญ่ไปปะ
ใหญ่ไปไหม มันใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่ไปหน่อย
เนาะ มันไม่ตา
ใหญ่ไปค่ะ อ๋อมีตัวเล็กกว่านี้นะทิพย์
คือมันใหญ่
ถ้าเอาคล้ายๆยีไดมู
มันเฟรง
ฟิงฟรุง
เฟรงมาก
แก เราไม่ไปเราไม่ต้องไปดูเราไม่มีสีนะ
โอเคไหมโอเคไหมเราคุยกับอันนั้นน้อง โอเคเลยค่ะ
เข้ากับแต่หนูไม่มีแล้วนะตรงนี้หนูมีแค่สองอันเอง
อะไร
มีแค่อันนี้กับอันนั้น
อันไหนดีอะ อัน
สีของน้องสวยกว่าแบมชอบสีนั้น
อันนั้นเอาอันนั้นแหละ ที่สำคัญเชียร์ใส่แล้วด้วยเลิศตรงนี้
เป็นผู้หญิงเยอะทุกมิติ
อะไรนะ
หนูไม่เคยเห็นใช่ไหมลูกศึกษาไว้
เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดี
แม่ น้องบอกว่าแฟนคลับพิมมี
อะไรนะ แฟนคลับอะไรนะ
แฟนคลับพิมมีแบบนี้ไหม
ใช่บอกว่าหนูอยากรู้แล้วค่ะ
อาเจียตกลงจะขายไหมเนี่ย ตกลงจะขายไหมเนี่ยอันนั้นอะแน่ แน่ ไม่อยู่ไม่นิ่งเลยเว้ย
ร้านไหม
เฮ้ย
แม่บอกอะไรก็มา
เดี๋ยวใส่ให้ดูหน่อย ใส่ให้ดูหน่อย
ไม่เอานะทิพย์ใส่เมื่อกี้มาสิ
ไม่เอาอันนี้แหละ
ไม่เอาเอาในก่อนเร็วใส่
ทำไมอันเนี้ยเหรอ
ใส่แป๊บนึง